ส่วนยกน้ำหนักเมื่อวานนี้ก็มีสถิติโลกเกิดขึ้นใหม่นะครับจากวีรพลวิชุมา
ค่ะ
นี่เป็นการแข่งขันยกน้ำหนักในซีเกมนะครับแข่งกันที่โรงยิมเนเซียมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับแข่งกันเป็นวันที่สองรุ่นเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมชายครับมีนักกีฬาแข่งขันห้าคนของเราส่งจ่าอากาศตรีวีรพลวิชุมาเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมที่ปารีสลงแข่งขันนะครับ snatch วีรพลทำสถิติได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับก็ยกสามครั้ง ครั้งแรกได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองเพิ่มน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็ครั้งที่สามยกหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับสถิติเกาะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลกรัมมา clean and jerk ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกยกผ่านที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมครั้งที่สองเพิ่มน้ำหนักมาอีกสิบโล ยกผ่านที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับนี่เป็นสถิติโลกเลยนะครับ
ค่ะ
Clean and Jerk ทำลายสถิติของตัวเองที่ทำไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลกรัม
ค่ะ
โอ้สุดยอดฮอลแทบแตก
ใช่ก็ทำเอาไว้เมื่อเดือนตุลาคมปีนี้แหละค่ะ
อืม
ในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกนะคะ แล้วครั้งที่สามนี่วีรพลไม่ออกมายกนะคะเพราะว่าทำลายสถิติแล้วนะคะ
อ่า
ไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ
อืม
ก็ยังไงก็น้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเหลือๆค่ะก็
อืม
ทำให้คว้าเหรียญทองที่ห้าให้ทีมยกน้ำหนักไทยนะคะ แล้วก็เป็นการทำลายสถิติโลกในประเภทน้ำหนักรวมด้วย ที่เคยทำไว้ สามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกนะคะ ส่วนเหรียญเงินเป็นของอัลเบิร์ตซานโตสจากฟิลิปปินส์ค่ะ น้ำหนักรวมนี่ โอ้โห เราห่างเยอะเลยนะคะทำไป
อืม
สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ขณะที่เหรียญทองแดงเป็นดุกตอนเหงียนจากเวียดนามนะคะ ทำไป สามร้อยห้า กิโลกรัมจริงๆวีรพลนี่ก็เคยทำได้
ครับอืม
สามร้อยสี่สิบหก
ครับ
กิโลกรัมนะคะ ตอนนั้นโอลิมปิกเกม
ก็
แต่ว่าตอนนั้นลงแข่งขันในรุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
ก็วีรพลบอกว่าจริงๆ Clean and Jerk เนี่ยเขามั่นใจว่าจะต้องยกเกินสองร้อยกิโลกรัมได้แน่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สถิติโลกอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับก็เดี๋ยวปีหน้ามีเอเชียนเกม
ใช่
แล้วก็ต่อด้วยโอลิมปิกนะครับ
ค่ะ
รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ
อืม
นี่โอกาสเป็นนักกีฬาความหวังของไทยสูงมากนะครับ
อายุยังไม่มากด้วยนะคะยี่สิบ
ใช่ อืม
ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็นี่ซีเกมเขาบอกว่านี่เป็นรายการที่ไม่เคยแข่งมาก่อนนะในซีเกมของทางวีรพลแข่งปุ๊บทำลายสถิติโลกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม